ครูและนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจังหวัดสมุทรปราการกว่า 400 คนค่ะ ร่วมกันทำกิจกรรมปลูกป่านะคะ บนพื้นที่ 5 ไร่ภายในบริเวณสวนป่าโรงเรียนอัสสัมชัญหลักสูตรภาษาอังกฤษจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโครงการปลูกป่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาในปี 2558 ค่ะ
ค่ะ ซึ่งนายสนั่นอังอุบลกุลนะคะ นายกสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครูในโรงเรียนเครือมูลนิธิ คณะเซนต์คาเวียร์แห่งประเทศไทยกล่าวว่านะคะ โครงการปลูกป่าเทิดพระเกียรตินะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดขึ้นนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา ในปี 2558 ตลอดจนส่งเสริมเยาวชนนะคะ ให้ตระหนักถึงความสำคัญ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมค่ะ
การที่จะให้เด็กนักเรียนแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนต่างๆนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ มีความสามัคคีนะครับ ให้เห็นถึงว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์และก็จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราจะต้องรณรงค์ร่วมกัน แล้วก็ถือโอกาสนี้ก็ทำเพื่อถวาย สมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยครับ
ค่ะสำหรับโครงการปลูกป่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการกิจกรรมปลูกต้นไม้บนพื้นที่โรงเรียนในเครือมูลนิธิทั้ง 17 แห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญหลักสูตรภาษาอังกฤษ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน ถึง 5 พฤศจิกายน 2558 ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกกิจกรรมดีๆเนาะที่อนุรักษ์ธรรมชาติ และก็ทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะพี่อ้อม
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่า
พี่อ้อมเคยไปปลูกป่าชายเลนบ้างไหมคะ
ไม่เคยปลูกป่าชายเลนค่ะแต่ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งโครงการดีๆคือร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจริงๆแล้วก็
อืม ค่ะใช่แล้ว
เป็นการส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักเรื่องของเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญต้นไม้ทุกต้นที่น้องๆปลูกเนี่ยเขาก็จะได้เห็นถึงความเจริญเติบโตพอเวลามัน้โตขึ้นเยอะๆเนี่ยไปเห็นแล้วภูมิใจว่านี่แหละต้นไม้ต้นนี้เราเคยปลูกใช
ค่ะ ใช่แล ว ที่ฉันปลูกใช่ไหมคะ
่
ค่ะก็มีครั้งหนึ่งนะคะของหยกก็เคยไป
ค่ะ
ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกับแฟนคลับเหมือนกันในช่วงที่จังหวัดระยองรู้สึกจะเป็นจังหวัดระยองใช่ใช่ก็คือเราเนี่ยไปปลูกไม้ป่าโกงกางกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นทะเลที่ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรเป็นชายฝั่งนะคะพี่อ้อมแล้วก็
ค่ะ
ต้นไม้เนี่ยสูญพันธุ์ไปเยอะมาก แล้วก็เลยไปปลูกเพื่อทดแทน
อืม
แล้วก็น่าจะผ่านมาประมาณ2 ปีแล้วป่านนี้ไม่ได้กลับไปดูเลย
ได้กลับไปดูบ้างยัง ต้องกลับไปดูค่ะรวมถึงพาแฟนคลับกลับไปด้วยนะแล้วจำได้หรือเปล่าว่าต้นไหนเราปลูกยังอยู่ดีไหม
ใช่ แอบเขียนชื่อไว้แล้วไม่ใช่
แอบเขียนชื่อไว้แล้วฉะนั้นเนี่ยไปดูเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถ่ายรูปมาดูและเทียบกับว่าตอนแรกที่เราไปเนี่ยจะมีภาพถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่มีตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยค่ะ
ก็ ฉะนั้นไปดูเลยว่าตอนนี้2 ปีแล้วเนี่ยมันโตขนาดไหนแล้วไปเห็นแล้วมันจะเป็นความภาคภูมิใจนะ
ใช
ลองไปคุยกับต้น่ไม้ดูต้นไม้อาจจะพูดขอบคุณก็ได้
<laughs> ใช่ไหมว่าขอบคุณที่ให้กำเนิดฉันขึ้นมาบางทีถ้าเกิดเธอไม่พรวนดินไม่ลงปุ๋ยฉันอาจจะไม่ได้โตขึ้นมามีรากมีลำต้นที่แข็งแรงขนาดนี้ก็ได้
ใช่ อืม ค่ะใช่แล้วนะคะน้องๆคนไหนที่เคยปลูกต้นไม้นะคะอาจจะเป็นปลูกที่บ้านก็ได้
ค่ะ
ลองไปดูแลมันเยอะๆแล้วก็เห็นความเจริญเติบโตของมันเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขกับมันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกับเราแหละเนาะ
นะ ใช่แล้วหลายๆคนนะพี่อ้อมเคยรู้ว่าบางคนเนี่ยเขาเคยแบบว่าเข้าไปโอบกอดต้นไม้แล้วก็ฟังเสียงต้นไม้พูดคุยกับต้นไม้หลายๆคนเขาก็จะได้ยินที่แตกต่างกันไปบางคนก็อาจจะรู้สึกสัมผัสได้ว่าต้นไม้รู้สึกแบบว่ารู้สึกเย็นสบายแล้วเขารู้สึกเหมือนอบอุ่นมากบางคนก็รู้สึกแบบว่าเหมือนต้นไม้ขอบคุณเขาเลยอะไรประมาณอย่างนี้ที่ดูแลไม่ทำลายต้นไม้ก็แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนไป
อ๋อจริงเหรอคะ พูดอะไร โห น่ารักมากเลยค่ะก็ดีเนาะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ